ต่อมาค่ะ เหตุผลที่ธุรกิจตอบโต้หรือตอบรับสภาวะแวดล้อมภายนอก การติดตามลูกค้าค่ะ เขาบอกว่าในกรณีที่ลูกค้าค่ะ ขยายกิจการไปยังต่างประเทศ เราก็ต้องดำเนินการไปด้วย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมองว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้ลูกค้าอยู่กับเรานานๆ เช่นอะไรบ้าง บริษัทที่ทำทางด้านบัญชี เหมือนตัว format อาจารย์มันกระโดดอ่ะ พอทำอันเนี้ยตัวหนังสือมันเพี้ยนไปเยอะเลย ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายหรือการจัดการ ส่วนใหญ่บริษัทข้ามชาติที่ไปลงทุนทำที่ต่างประเทศอะค่ะ เขาจะต้องใช้ บริษัทที่ทำด้านบัญชีหรือกฎหมายเพิ่มเติมที่เป็นคนท้องถิ่น เพราะว่าบางครั้งมันมีข้อกำหนดหรือข้อกฎหมายที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็ว เขาก็ต้องทำไมคะลูก พยายามตามให้ทันกับประเทศนั้นๆ เพราะบางทีเขาอาจจะมีบอกว่า ต่อไปนี้ ต้องใช้ แรงงานอันนั้นได้หรือไม่ได้ หรือจะต้องมีข้อกำหนดหรือกฎหมายอะไรเพิ่มมากขึ้นพวกนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อกีดกันทางการค้าที่เพิ่มขึ้น เขาบอกว่าบางครั้งบริษัทอาจจะทำธุรกิจกับต่างประเทศอยู่แล้ว เช่นส่งออก แต่เขาบอกว่าหากประเทศเจ้าบ้านนะคะ มีการ กำหนดโควต้าอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกอ่ะ มันก็จะทำให้ ประชาชนเขาหันไปซื้อของในประเทศเขาไม่ซื้อของจากต่างประเทศต่อให้มันมีราคาที่ถูกกว่า อย่างเสื้อผ้าตอนเนี้ย บางทีพอเราซื้อมาลองดูค่ะ made in อะไรลูก เวียดนาม made in Cambodia made in บังคลาเทศ ใช่ไม่ใช่ made in China อย่างเสื้อผ้าแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์เอาไป made in China แต่ข้อกำหนดมันก็มีแต่ข้อดีของมันก็คืออะไรคะลูก ค่าแรงมันถูก แต่บางครั้งเราต้องตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพของเขา แต่อันเนี้ยอเมริกาเคยออกโควต้าชัดเจนว่าเฮ้ยห้ามส่งเสื้อแบบนี้นะ ไปประเทศเขาเกินกี่แสนตัว อ้าวที่เหลือทำไงล่ะ ที่เหลือก็ต้องหา ไปขายที่อื่น เพราะว่าอะไรคะ ให้ซื้อของในประเทศเยอะขึ้น อย่างที่จีน เสื้อกันหนาวเขาอะค่ะ ที่จีนเชื่อไหมราคามันถูกมากเลย ถ้ามาซื้อที่ไทยนะ ตอนนั้นอาจารย์ไป เสื้อกันหนาวเขาตัวละแบบไม่มียี่ห้อนะลูก ตัวละ100 กว่าบาท แต่บ้านเราขาย300-400อะ มันต่างกันเลยอะแล้วเดี๋ยวนี้เราจะเห็นเสื้อผ้าจากจีนเยอะขึ้น ใช่ไม่ใช่ แล้วราคาทำไมคะ ไม่แรง เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าในห้างกับ ที่อยู่ตาม ที่นำเข้ามา บางทีแบบคล้ายๆกันเลยนะ ราคาไม่แรงเท่าแบรนด์ด้วย ใช่ไม่ใช่ แล้วจากสถานการณ์โควิด เราจะเห็นเสื้อผ้าเป็นไงคะลูก ซื้อ ลดลงจริงไม่จริง เพราะว่า มันไม่ได้ออกไปไหน ตอนนี้ลองมาดูหลังจากที่เปิดประเทศลองมาดูสัก 2-3 เดือน ว่า ไอ้ 2-3 เดือนเนี้ย มันจะมีอะไรคะ ความเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า อย่างตอนที่มันมีสถานการณ์โควิดใช่ปะ อุปกรณ์ไลฟ์ขายของ อุปกรณ์ทำครัว โต๊ะคอมพิวเตอร์โทรทัศน์ อะไรพวกนี้ขายดีขึ้น แม้กระทั่งอะไรรู้ไหมลูกตอนนั้นผอ.ของกระทรวงพาณิชย์มาบอกว่าสินค้าที่ขายดีขึ้นตอนนี้ไทยส่งออกไปเยอะขึ้นแล้วมีอัตราการเติบโตเยอะขึ้นถุงยางอนามัย ต่างชาติ ซื้อเยอะขึ้นเพราะว่าต้องคุมกำเนิดผอ.เขาก็เลยขำผอ.เป็นผู้หญิงผอ.บอกว่าสงสัยว่างจัดอยู่บ้าน อันนี้ค่ะต้นไม้ก็จะขายดีขึ้น ใครที่ทำต้นไม้ส่งออกไปต่างประเทศรวยไม่รู้เรื่องเลย หรือแม้แต่ช่วงหนึ่งที่ขายต้นไม้ในเมืองไทยที่มันเป็นสีด่างๆเป็นบอนใช่ปะ นับใบขายเคยดูข่าวไหมลูก ใบละแสน ใช่ปะ นั่นนะคะเราก็ต้องมาดูพวกนี้หมดเลย เพราะว่ามันสามารถขายได้หมดเลยแล้วบางอย่างมันกีดกันบางอย่างมันเปิดเสรีเพิ่มมากขึ้น ต่อมาค่ะ สาเหตุหรือความจำเป็นของการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศ เขาบอกว่าการตามคู่แข่งในต่างประเทศอะค่ะบางครั้งคู่แข่งมีการดำเนินกิจการหรือขยายกิจการไป เราก็ทำไมคะการขยายการดำเนินงานไปต่างประเทศมันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าเขาต้องการรักษาความได้เปรียบทางการแข่งขัน อย่างโค้กเป๊ปซี่แล้วก็เอส เห็นไหมคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไม่ต่อสัญญา โรงงานเป๊ปซี่ตรงแถวปทุมธานีเปลี่ยนเป็นอะไรคะลูกเป็นเอส แล้วเอสก็ต้องทำการตลาดเยอะขึ้นถามว่า leader brand มันก็ยังเป็นอะไรอยู่ลูกเป็นโค้กเป็นเป๊ปซี่ใช่ไม่ใช่เอสก็มาทำการตลาดเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่คนทานน้ำขวด ชอบอันไหนลูก โค้ก เป๊ปซี่ หรือว่าเอส อาจารย์กินไม่ได้เลยพวกน้ำอัดลมพอกินแล้วลมตีเบิกเลยเพราะว่าอาจารย์ไม่กินน้ำอัดลม บางคนบอกว่าหูรู้ไหมเนี่ยน้ำอัดลมมันอร่อยเคยนะบางทีกินอะไรที่มันเผ็ดๆหรือมันเหนื่อยมากๆเขาบอกว่าให้กินที่มันซ่าๆ เราก็เปลี่ยนไม่เอาโค้กไม่เอาเป๊ปซี่เอาน้ำหวานใส่โซดาแทน มันก็จะแบบลมก็จะตีขึ้นมันก็จะหาย ส่วนใหญ่คนที่ชอบเท่าที่อาจารย์เคยถามนะเขาบอกว่าที่กินเป๊ปซี่เพราะว่ามันหวานกว่าโค้กใช่ปะ จริงไหม มันแล้วแต่ความชอบใช่ปะ แต่ส่วนใหญ่ อาจารย์เห็นเป๊ปซี่จะไปอยู่ตามร้าน ที่เป็นอาหารที่เป็นพวกฟาสต์ฟู้ดใช่ไม่ใช่ เยอะแสดงว่าเขาทำการตลาดดีเนาะต่อมาค่ะ โอกาส หรือความบังเอิญเขาบอกว่าโอกาสหรือความบังเอิญที่เกิดขึ้นอาจเป็นผลจากการตัดสินใจเช่นอะไรบ้าง เขาบอกว่าการได้มีโอกาสพบปะนักธุรกิจต่างชาติ เช่นอะไรบ้างอาจจะเป็นงานเลี้ยงหรือว่าบนเครื่องบินซึ่งมันจะมีการร่วมลงทุนกันหรืออะไรพวกนี้ค่ะอาหารจานด่วนทำให้คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเรามาดูเหตุผลที่ธุรกิจมองหาโอกาสก็คือข้อได้เปรียบทางการแข่งขันเนี่ยแหละค่ะ เขาทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าอาจจะมองในเรื่องของการต้องการทรัพยากรการผลิตเพิ่มขึ้น อย่างของไทยเป็นไงลูก เราก็มองเฮ้ยแรงงานเราใช้แรงงานไทยแรงงานไทยบอกว่าตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำต้องขยับขึ้น แต่แรงงานของพม่าค่าแรงเขาเท่าไหร่เองลูก150กว่าบาท เขามาทำเมืองไทยได้300เป็นไงคะ เขาทำตายเลยใช่ไหม OT เขาก็ทำอุตลุดเลยจริงไม่จริง เพราะเขาอยากได้อะไรคะ อยากได้ค่าแรงแบบนี้แล้วเขาก็ทำ OT อย่างอาจารย์เจอ ที่จีน ตอนไปจ้างคนจีนทำสินค้าเชื่อไหมคะกินนอนอยู่บนนั้นเลยอย่างสมมติอันนี้เป็นจอที่ใช้สำหรับการยิงลายพรมอะค่ะมันจะเป็นเหมือนขึงจอหนังเลยเขาก็จะมีตัวยิงของเขายิงเป็นลวดลายมันจะมีวาดอยู่แล้วเป็นลายให้ยิงตามสีใช่ไหมคะ ถามเขาว่าทำไมเขาทำเสร็จเร็วเขาบอกว่าไงไหมเขากินนอนอยู่ตรงนั้นเลยเพราะเขาอยากได้ค่าแรงไวเพราะว่าถ้ายิ่งทำเสร็จไวเขาไปรับงานชิ้นอื่นได้ไวแต่ถ้าเป็นคนไทยเป็นไงลูก30 วัน ทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเสร็จก็ว่ากันก็คือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเราก็เลยต้องมาเสาะแสวงหาในเรื่องของอะไรคะลูกพวกแรงงานต่างๆเทคโนโลยีเงินทุน คนพม่า เขาได้ภาษาแต่เขาอาจจะไม่เก่งด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะวิศวกรเขารอให้เขามาฝึกจนเชี่ยวชาญเขาจะเก่งมากๆเลยเพราะว่า เขามี skill ภาษาอยู่แล้ว ต่อมาค่ะในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า ต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่ามีอะไรบ้างพวกค่าแรงวัตถุดิบการขนส่งหรือแม้กระทั่งอะไรลูก ต้นทุนเงินทุนพวกค่าแรงต่างๆค่าโสหุ้ยค่าโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นบริษัทที่ผลิตรถยนต์นะคะเราก็จะเห็นทำไมเขาย้ายฐานการผลิตไป ประเทศเพื่อนบ้านเรา ตอนนี้แทบจะเหลือแค่นิสสันมั้งคะที่ยังมีฐานการผลิตอยู่ที่เมืองไทย ค่ายอื่นส่วนใหญ่ย้ายไปอินโด เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยข้อกำหนดด้วยค่าแรงหรือ อะไรก็แล้วแต่ทำให้เขามองว่าเขาควรจะย้ายฐานการผลิตไป เพราะต้นทุนเขาจะต่ำกว่า คราวนี้เรามาดูค่ะสิ่ง จูงใจที่รัฐบาลในประเทศแม่ส่งเสริมเช่นอะไรบ้างอาจจะมีในเรื่องของการให้เงินสนับสนุนถ้าเข้ามาลงทุนแล้วมาใช้ขอสิทธิประโยชน์นี้ในเขตนิคมอุตสาหกรรม หรือเข้ามาจัดตั้งใน เขาเรียกว่าอะไรขอส่งเสริมการลงทุนคือ BOI อาจจะได้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรืออาจจะได้ลดหย่อนค่าอะไรลูกภาษีสำหรับคนที่ย้าย คนงานจากต่างชาติอะค่ะผู้บริหาร มาเปิด บริษัทหรือจัดตั้งโรงงานที่นี่ก็อาจจะได้ส่วนลด 50% ในเรื่องของ ภาษีที่ต้องจ่ายอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ต่อมาค่ะการขยายตลาดไปสู่ตลาดใหม่เขาบอกว่าการดำเนินธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องมองในเรื่องของอะไรคะขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะต้องมองก็คือ Product Life Cycle ของสินค้าและบริการนั้นๆอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศเช่นสินค้าบางอย่างอะค่ะลูกมันขายดีมากเลยเราอยากนำเข้ามาขายที่นี่ แต่มันมี เขาเรียกว่า Product Life Cycle หรือว่าอายุการใช้งานมันอะสั้น เราก็ไม่สามารถทำได้ เช่นเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างข้าวเหนียวปิ้งอะค่ะ อายุการใช้งานของมันทำไมลูกมันสั้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะส่งไปไกลมากไม่ได้ เราก็ต้องมาดู อย่างตอนนั้น มีบริษัทหนึ่ง อยากนำเข้า ปลาหมึกของไต้หวันนะคะเข้ามาขายเขาบอกว่าเนื้อมันเหนียว มันอร่อยมาก แล้วมันส่งทางเรือไม่ได้ค่ะลูกเพราะอายุของผลิตภัณฑ์มัน15 วันเรือจากไต้หวันเข้ามาไทยก็15 วันแล้ว มาถึงขายใครลูกเน่าพอดีแล้วถ้าส่งทางแอร์ล่ะได้ไหม ก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำไมคะลูก ปิดโปรเจกต์นี้ไปทำไม่ได้แล้วก็ต้องมาดูวิถีชีวิตของแต่ละประเทศ คนลาวชอบสินค้าแบบไหนคนลาวชื่นชอบสินค้าไทยนะตัวเองแต่ ต้องไม่เน้นเป็นอาหารเสริมคนลาวบอกว่าจะสวยจะหล่อเกิดมาจาก การที่เกิดมาแล้วสวยหล่อ ถ้ามีสินค้าบอกว่า made in Thailand คนลาวชอบ ต่อมาค่ะสินค้าของไทยที่อีกประเทศหนึ่งชอบกัมพูชา กัมพูชาชอบ ทุกอย่างที่เป็นของไทยอะค่ะยิ่งมีภาษาไทยยิ่งชอบแล้วก็เป็นซอง เคยเห็นแชมพูหรือผงซักฟอกที่มันเป็นซองเล็กๆไหมลูก นั่นน่ะเขาชอบซื้อแบบนั้นอะที่เราไปซื้อตามตลาดนั้นไม่ซื้อแบบเป็นกล่องใหญ่ๆอะค่ะต้องซื้อเป็นซองอะที่มันห้อยเป็นแผงอะ นั่นน่ะคนกัมพูชาชอบแบบนั้นเพราะว่า รายได้เขาไม่เยอะ คนอินเดียชอบสินค้าไทยมากแต่ เราจะต้องเลือกว่า คนอินเดียชอบสินค้าไทยแต่ราคาต้องไม่แรงนะ ถ้าราคาแรงมากสินค้าในประเทศเขาถูกกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะขายของไปอินเดียเราก็ต้องมองว่า เขาอะมีวัฒนธรรมหรือวิถีการใช้ชีวิตแบบไหนต่อมาค่ะการใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบทางธุรกิจเช่นอะไรบ้างโอ้โหถ้าสินค้านั้นมันมียี่ห้อที่คนรู้จักดังอยู่แล้วมันมีเครื่องหมายการค้าที่ดีที่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเป็นไงคะ ไปที่ไหนคนก็ชื่นชอบ ใครใช้มือถือซัมซุงบ้างหนู อาจารย์จะบอกว่าเมื่อก่อนซัมซุงอ่ะกว่าเขาจะตีตลาดได้อ่ะนานมากเลยนะ ซัมซุงเมื่อก่อนเป็น บริษัทที่ผลิตโทรศัพท์มือถือที่คนไม่รู้จักเลยเพราะเมื่อก่อนเขาผลิตให้ถ้าจำไม่ผิดให้โนเกีย เสร็จแล้วซัมซุงทำไงรู้ไหมลูก อาศัยนานมากเลยนะให้ใช้ฟรีไปผูกกับเครือข่ายมือถือไม่ว่าในไทยหรือต่างประเทศอะค่ะให้ใช้ฟรีแล้วพอใช้ฟรีปุ๊บคนก็เริ่มเอ้ยกล้องชัดมากวิโทรศัพท์เครื่องเล็ก มีโน่นนี่นั่นดีมากเลยในขณะที่ โนเกียอ้าวทำไมเครื่องใหญ่ราคายังแรงอยู่เลยโน่นนี่นั่น อีกอันนึงตอนนี้โมโตโรล่าใครใช้ เมื่อก่อนดังมากทันไหมคะไม่ทันแน่ๆเลยรุ่นกระดูกหมานักศึกษาไม่ทันอาจารย์ทัน รุ่นนั้นโทรศัพท์มือถือเครื่องเท่าไหร่ลูก เป็นแสน อาจารย์ใช้ตอนนั้นใช้โซนี่อีริกสันเครื่องหนึ่งก็หลายหมื่น ประมาณ 2-3 หมื่น ตอนนั้นเงินเดือนที่ว่าเยอะๆอ่ะ 4,000 กว่าบาทแต่มือถือเครื่องละ 20,000 ทำไมต้องซื้อ ไปติดต่องานไง เพราะฉะนั้นพวกนี้ค่ะยิ่งอะไรที่มันมีชื่อเสียงมันมียี่ห้ออยู่แล้วอ่ะ มันเป็นข้อได้เปรียบทางการแข่งขันพวกของแบรนด์เนมต่างๆอะค่ะเหมือนที่อาจารย์ยกตัวอย่างอะ ลิซ่าใส่อะไรก็ขายได้จริงไม่จริง ลิซ่าไปกินอะไรอันนั้นก็ขายดี ใช่ไม่ใช่ต่อให้ไม่มีแบรนด์ด้วยนะลูกชิ้นเมื่อกี้ลูกชิ้นยืนกินอะของบุรีรัมย์อะ คนก็แห่ไปใช่ไม่ใช่พอลิซ่ามาเป็น brand ambassador ให้เครื่องสำอางเป็น brand ambassador ให้กับเครื่องประดับ แบรนด์เสื้อผ้า Celine ใช่ไหม โอ้โหชุดละเป็นแสนเป็นไงคะ แล้วเขาทำกำไรมหาศาลให้กับแต่ละแบรนด์นะคุณคิดดู คนก็แห่มาเพราะว่าอะไรคะลูกมันมียี่ห้อที่คนตื่นตาตื่นใจพวกกระเป๋าอย่างเงี้ย Christian Dior มีอะไรอีกลูก Gucci Prada Chanel Yves Saint ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกนี้ค่ะคนก็จะมองเรื่องยี่ห้อและราคาอย่าง มันเคยมีกระเป๋าผ้า ยี่ห้อหนึ่งที่ทำขายออกมาแล้วขายเป็นแสนน่ะ Christian Dior คนยังแห่ไปซื้อเลยเพราะว่าอะไรลูก มันมีเครื่องหมายการค้าที่มันเป็นเอกลักษณ์มันมีไอ้แค่สัญลักษณ์เนี้ยแล้วคนชอบอ่ะเหมือน นักศึกษานึกถึงรถเบนซ์น่ะลูก ถ้าเรานั่งรถเบนซ์กับเรานั่งโตโยต้าอันไหนดู image ดีกว่ากัน รถเบนซ์ใช่ไม่ใช่มันขับเคลื่อนเหมือนกันจริงไม่จริง แต่มันมีไอ้ตาสามแฉกสี่แฉกนั้นน่ะมันบ่งบอกว่ามันมีเอกลักษณ์ที่มันเป็นอะไรที่โดดเด่นเพราะมันมียี่ห้อมันมีชื่อเสียงจริงไม่จริง อย่างนาฬิกา เราใส่นาฬิกาเรือนละไม่กี่พันแต่ในขณะที่คนใส่นาฬิกาเรือนละ13 ล้านมันบอกเวลาเหมือนกันปะ มันบอกเวลาเหมือนกัน แต่ชื่อเสียงมันต่างกันถ้าใครใส่อันนั้นได้เหมือน ที่คนไปดูพีพีใช่ไหมว่าใส่นาฬิกาเท่าไหร่เสื้อเท่าไหร่กางเกงเท่าไหร่อ้าวสรุปรวมแบรนด์นั้นทั้งแบรนด์แล้วที่ตอนเขาไปรับปริญญาที่เกษตรใช่ไหม10 กว่าล้านขึ้นเครื่องประดับเขาแต่ละชิ้น อันนี้ค่ะพอมันมียี่ห้อมันเป็นข้อได้เปรียบทางการแข่งขันแน่และเขาไม่ต้องมาขายของที่มันราคาถูกด้วยจริงไม่จริง กำไรมหาศาลเลยถ้าเขาติดไป high-end ขนาดนั้นได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ค่ะเขาก็ต้องมาดู ต่อมาค่ะอัตราภาษีที่มันต่างกันอัตราภาษีที่มันต่างกันขึ้นอยู่กับว่าประเทศนั้นมีในเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์หรือว่าการเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศที่จะนำของไปขายมากน้อยแค่ไหนมันจะมีสองคำนี้ ประเทศกำลังพัฒนา ประเทศพัฒนาแล้วเคยได้ยินป่ะลูก ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วอ่ะเขาก็มองว่าเขาจะให้สิทธิ์กับประเทศที่กำลังพัฒนานำเข้าไปขายในประเทศเขาก็จะได้อัตราภาษีที่ถูกลงนะ เพราะเขามองว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา พวกเขาเรียกว่า GSP ต่างๆนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าพอผลิตสินค้าแล้วขายได้ในปริมาณเยอะๆเป็นวอลลุ่มมากๆต้นทุนต่อหน่วยมันก็จะถูกลงเพราะว่าเราผลิตของเยอะขึ้น อย่างของ สินค้าอุปโภคบริโภคอะค่ะลูกชัดเจน ถ้าเราผลิตแล้วเราขายเหมือนกันได้ทั่วโลกอาจารย์ยกตัวอย่างสบู่นกแก้วเมื่อกี้ เราขายเหมือนกันได้ทั่วโลกเป็นไงคะลูก ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยเราก็จะต่ำลงไปด้วยจริงไม่จริง เพราะเราผลิตของเหมือนกัน ลองเปรียบเทียบใหม่ ถ้าสมมติเราทำแมคโดนัลล์ ไปขายที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็จะมีรสชาติของเขาอีกแบบหนึ่งเลยใช่ไม่ใช่เขาจะมีโน่นนี่ของเขาพอมาทำขายคนไทย ก็จะอีกแบบหนึ่งเลยเพราะคนไทยจะมีพวกกะเพรามีนู่นนี่นั่นใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้นทุนต่อหน่วยเขาก็จะแพงขึ้น กระเป๋านาลายาเคยได้ยินไหมคะกระเป๋ายาดม โหเวลาคนจีนมา หมดยาดมอย่างเงี้ยหมด ไม่น่าเชื่อเวลาต่างชาติมาเที่ยวซื้อยาดมกลับไปเป็นพันๆอันน่ะ เขาบอกว่าเกาหลีป่ะที่ชอบยาดม เขาบอกว่ามันทำให้จมูกเขาโล่งเลยแสดงว่าเขาศัลยกรรมเยอะ ใช่ไหมเหมือนกันเวลาที่เรานึกถึงการศัลยกรรมเราไปไหนลูก เราไปทุบหน้าที่ไหน ที่เกาหลีจริงไม่จริง ลูกอาจารย์เคยดูอะไรนะ Let Me In ป่ะลูก โหฉันอยากไปทำที่เนี่ยแล้วบอกโอ้เธอไม่ต้องทำหรอกเธอทำไปเดี๋ยวก็ ดั้งหักพอดีเพราะว่าเธอซนขนาดนี้ คิดดูว่ามันเป็นกระแสมากเลยทำสวยที่ไหนไม่รู้ต้องเกาหลีเท่านั้น แล้วทำออกมาเป็นบล็อกเดียวกันเลยจริงปะ ดาราเกาหลีถามว่าทำศัลยกรรมไหมก็ทำใช่ไม่ใช่ คนไทยก็แห่กันไปทำเหมือนกันเลย เพราะมันเป็นอะไรที่ทำไมคะ คนชอบอะเอาง่ายๆ ต่อมาค่ะอำนาจและชื่อเสียง เขาบอกว่าการที่ธุรกิจมีการส่งออกไปยังต่างประเทศอะค่ะ มันก็มีการลงทุนใช่ไหม มันเพิ่มยอดขาย แล้วถ้าเรามีในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี มันก็ทำให้บริษัทมีอัตราการเติบโตไปด้วยพวกผู้ถือหุ้นต่างๆอะค่ะ หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พวกนี้ค่ะ stakeholder ก็คือผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทนั้นๆ เดี๋ยวนี้เราจะเห็นหลายๆบริษัทเริ่มทำไมคะลูกเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ เอาเข้าโน่นนี่นั่น ต่อมาค่ะ การปกป้องตลาดในประเทศโดยเข้าไปบุกรุกในประเทศคู่แข่ง เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าไปกดดันเขาอ่ะ เข้าไป เขาเรียกว่าประมาณว่าเข้าไป protect ตัวเองอะค่ะ เขามาของเราได้เราก็ไปของเขาได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาบอกว่าการเข้าไปบุกรุกในประเทศของคู่แข่งเป็นกลยุทธ์ในการสร้างแรงกดดันต่อคู่แข่ง เพราะต้องการทำให้คู่แข่งถอยทัพจากตลาดของตน แล้วเข้าไป protect สินค้าของตัวเอง เช่นอะไรบ้าง เช่นสินค้าบางอย่าง พวกเครื่องสำอางอาจารย์เห็นดูเดือดมากเลย สินค้าไทยไปขายที่ ปกติเครื่องสำอางก็จะมีเกาหลีใช่ไหมลูกกับญี่ปุ่น แล้วก็จะมีสินค้าของไทยที่ขายดีที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็มีนะ เช่นอะไรบ้าง แป้งศรีจันทร์อย่างเงี้ย แป้งศรีจันทร์ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของ เวลาเราทาไปแล้วลูกแล้วเราใส่แมส บางคนแมสมันจะชอบไม่ใช่ ฝุ่นแป้งอะค่ะ เครื่องสำอางมันจะติดที่แมส ไม่ใช่แมสติดหน้า เสร็จแล้วแป้งศรีจันทร์เขาทำสูตรของเขาใหม่อะทำให้อะไรคะลูก แป้งมันไม่ติดที่แมส แล้วมันขายดีมากเลย หรือแม้แต่ลิปสติกของยี่ห้ออะไรคอตเทจสักอย่างหนึ่ง มันจะติดทนนานมากฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาชอบมากเลย เครื่องสำอางบางแบรนด์ก็เริ่มกลัวแล้วใช่ไหม หรือแบรนด์สำอางเครื่องสำอางอันนึง ตอนนั้นนะคะที่เมืองไทยนิยมนะ แต่อาจารย์ว่านักศึกษาอาจจะไม่เคยได้ยินแป้งข้าวของอะไรนะ มันเป็นแบรนด์หนึ่ง อาจารย์ลืมชื่อมันแล้ว มันเป็นของอเมริกาเป็นแป้งข้าวอะค่ะ มันเป็นแป้งฝุ่นที่ทำมาจากข้าว ขายดีมากเลยพาราดิโอที่อเมริกาขายดีมากเลยนะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยคนไทยน่าจะชอบ เพราะว่ามันทาแล้วหน้ามันเบา ผลปรากฏว่าเขาก็นำเข้ามาแล้วก็ให้ตัว beauty shop อะค่ะ ขายให้ ผลปรากฏว่า พอเขาทำไปใช่ไหมคะ มันกระแสตอบรับไม่ดีอะสินค้าจากประเทศไทยขายดีกว่า เช่น คนอาจจะไปมองคิวเพสก็ได้ มิสทีนก็ได้ พาราดิโอนำเข้ามาเจ๊งเลยค่ะ แล้วตอนนั้นเพื่อนอาจารย์อ่ะเป็นรุ่นน้อง อาจารย์เคยเชิญมาบรรยายที่นี่ เขาทำธุรกิจระหว่างประเทศเป็น freight forwarder ด้วย เขาบอกว่าเขาเจ๊งไป 15 ล้านจากการนำแบรนด์เครื่องสำอางมา แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ย พอเขาขายไม่ได้เขาเอาไปเลหลังตามตลาดหัวมุมบ้างที่นู่นที่นี่บ้างแต่ตอนนำเข้ามา เขาบอกเขาตุนไว้เพียบเลย อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องระมัดระวังเพราะว่าอะไรลูก มันขายได้ที่ประเทศเขาแต่มันอาจจะขายไม่ได้ที่เมืองไทย แต่อย่างของแป้งศรีจันทร์ตอนนี้ขายดีมากๆที่ต่างประเทศ เพราะว่ามันไม่ทำให้ เลอะแมสเพราะว่าไม่งั้นต้องทิ้งต้องมีเหงื่อแล้วคนที่แต่งหน้าลูก มันจะมีปัญหาเรื่องอะไร สิวชอบขึ้นสาวๆเป็นไหมลูกพอใส่แมสแล้วเหงื่อมันออกบางทีเราจะเจ็บตรงนี้ด้วยจริงปะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาก็เข้ามาตอบโจทย์หรือลิปสติกอะค่ะพอทาไปแล้วไม่ติดแมสโอ้โหถ้าทำได้แบบนั้นเป็นไงคะลูก ขายดีแล้วเขาก็มีบางแบรนด์ทำได้แล้วด้วยจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นพวกนี้ค่ะมันก็ต้องมาดูว่าเอ้ยถ้าเข้ามาขายในประเทศเรามากเราก็ลุกไปขายฝั่งบ้านเขาบ้างเหมือนที่เครื่องสำอาง เกาหลีญี่ปุ่นมาขายที่บ้านเราแล้วดังมาก แป้งศรีจันทร์ก็ไปขายที่ญี่ปุ่นบ้างที่เกาหลีบ้างคนก็กลับนิยมเยอะขึ้นพวกนี้ค่ะ